ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation
สวัสดีค่ะวิวพงษ์ชนกกันกลับค่ะนี่เป็นครั้งแรกนะผู้ชมวิวขอพูดถึงเรื่องของความแซ่บ18 บวกค่ะพูดได้เพราะวันนี้เนี่ยดึกแล้วนักกีฬาเนี่ยที่หุ่นดีที่สุดมีสาวที่แบบแซ่บที่สุดกับความลับที่ X ที่สุด และรองเท้าที่สวยแบบสัสๆอ่ะคุณผู้ชมวิวไม่ได้หยาบนะคะมีสัสๆบนรองเท้าจริงๆค่ะ จัดไป เธอคนนี้เนี่ยวิวบอกเลยว่ายอมความแซ่บค่ะพิรารูบิโอเป็นภรรยาของ Sergio Ramas กองหลังกระทิงชีเนี่ยอายุ 44 ปีสูง 172 เซนติเมตรแม้ว่าอายุจะมากกว่าฝ่ายชายถึง 8 ปีโอ้โหบอกเลยว่า หุ่นก็สวยมากหุ่นดีมากเธอคือนางแบบอาชีพและพิธีกรรายการ TV ที่สเปนค่ะช็อตเด็ดคือมีลูกชายด้วยกัน 4 คนตรงเบอร์เสื้อของเฮียราซะ หากได้ติดตามชีวิตเธอ เธอเนี่ยชอบออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและเธอบอกว่าเรื่องที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือเซ็กส์ค่ะ บอกเลยว่าเป็นคู่รักที่ขยันมากๆเธอบอกว่ามีเกือบทุกวันโดยจะล่อให้ลูกๆเนี่ยเข้าไปนอนก่อน 3 ทุ่มครึ่งหลังจากนั้นเนี่ยคือเวลาส่วนตัวนะคะ <laughs> แฟชั่นของรามอสก็แซ่บแบบสัสๆค่ะคุณผู้ชมรามอสเนี่ยได้พิสูจน์ว่าของเอเชียเราอ่ะเจ๋งที่สุด เขาเล่นในทางยอดทีมอย่างเรอัลมาดริดและปารีสแซงต์แชร์กแมงแต่ยอมทิ้งไนกี้มาใส่รองเท้าของมิซูโน่ของเอเชียของเรานะคะ นี่ค่ะล่าสุดมีรุ่นพิเศษสีขาวทองได้แรงบันดาลใจแบบสัสๆมีทั้งหมาป่าและสิงห์ หากมีช่างสักที่คิดว่า we can do better than that ติดต่อเรามาเลยที่ Instagram หรือ TikTok We Go Gallery ของ ChampJudPai และวิวล้านวิวค่ะอาจจะได้เวลาจัดอีกสักสัก อ่ะของนอกแค่สะใจใส่ใจของไทยด้วยเนอะวิวขอเสนอนี่เลยค่ะนุกนิกณัฐนิชาใจแสนบอกเลยว่าเธอคนนี้เป็นมือเซตดาวรุ่งทีมชาติวัย 24 ปีสูงถึง 172 เซนติเมตรช็อตเด็ดเนี่ยเพียบเลยค่ะคุณผู้ชมเหรียญเงินชิงแชมป์เอเชียปี 2014 และได้มือเซตยอดเยี่ยมด้วยนะแล้วก็ได้เหรียญทองเยาวชนแห่งอาเซียนปี 2014 และเหรียญทองแดงเยาวชนชิงแชมป์เอเชียปี 2016 วันนี้ติดทีมชาติชุดใหญ่ในปัจจุบันและพาทีมลงศึกเนชั่นลีกปี 2022 จบอันดับที่ 8 สร้างประวัติศาสตร์เข้ารอบ final เป็นครั้งแรก และศึกชิงแชมป์วอลเลย์บอลโลก ไทยเราก็ทะลุเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย ซึ่งคะแนนอันดับโลกของไทยเนี่ยล่าสุดอยู่สูงถึงอันดับที่ 15 ของโลก ส่วนคำถามสำคัญว่าใครเอาพวกเก่าๆกลับมาช่วยไหมอ่ะ เข้าไปดูนี่เลยค่ะ แชมป์จัดไปคนดูกระจายที่ TikTok แชมป์จัดไป และพฤหัสหน้ามาเจอกันใหม่ 5 ทุ่ม 45 รายการ Sport Mafia ช่อง PPTV HD 36 และชมย้อนหลังได้ที่ YouTube แชมป์
จัดไป